ภูมิคุ้มกันที่ฉันนั้นจะให้เธอมีดีนะเออ เพราะรักและห่วงใยภูมิคุ้มกันที่ฉันนั้นได้ให้ไปมีเต็มหัวใจ รับไว้ดูแลกันและกัน
จะสายก็จะสบายไม่สับไม่สน
ชีวิตดีมีความสุข ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นครับผม
ค่ะ วันนี้เจอกับเราสองคนเป็นประจำอีกแล้วนะคะ
ครับนี้เราจะพูดถึงเรื่องของที่มีคุณค่าแล้วก็มีมาตั้งแต่โบราณเลยครับเป็นสมุนไพรโบราณ
โอ้โหแล้วดิฉันจะรู้จักไหมเนี่ยสมุนไพรโบราณ
นะครับ นะพลูคาวรู้จักไหมพลูคาวหรือว่าคาวตอง
พลูคาวคาวตอง
รู้จักไหม
ไม่รู้จักไม่เคยได้ยิน แต่ว่าเดี๋ยวนะ
ไม่รู้จักได้ยังไง
มัน คาวๆแล้ว
ครับ
มันสมุนไพรชนิดนี้มันคาว
อ๋อใช่ใช่ถ้าพูดถึงคาวแน่นอนเพราะว่าชื่อมันก็บอกแล้วพลูคาวหรือคาวตองนะมีกลิ่นคาวนะครับแต่ว่ามันมีสรรพคุณมากมายเลยอย่างที่ตอนที่ผมเรียนแพทย์แผนไทยนะ
มันจะต้องมีกลิ่นคาวๆหรืออะไรคาวๆไหม เออ ค่ะ
ก็บอกว่าพลูคาวเนี่ยเอาไว้แก้น้ำเลือดน้ำเหลืองเสีย
อืม
นะครับทำให้ คนที่มีอาการคันๆคันๆตามตัวแพ้ผื่นแพ้อย่างเงี้ยนะครับกินเข้าไปนะครับ
ค่ะ อ๋อที่บอกว่าน้ำเหลืองไม่ดีเนี่ยนะ
ใช่มันก็จะขับออกมาไอ้ความคาวเนี่ยแหละที่มันมีฤทธิ์เยอะนะครับจนทำให้ต่างชาตินะมาเอาไอ้ตัวพลูคาวของประเทศไทยเนี่ยนะไปวิจัยแล้วก็เอาไปทำผลิตภัณฑ์มากมายเลย
อืม ค่ะ อืม เอาจริงดิ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มีสรรพคุณรักษาโรคได้เยอะเลย
โอ้ อย่างที่นกและคุณหมอนัทค่ะได้บอกคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของพลูคาวนั่นเองค่ะ
ครับ
คุณค่ะ
โอ้โหพลูคาวนะครับถ้าเป็นคนเหนือก็เจ้านะฮะคนเหนือก็เรียกว่าผักคาวตอง
กระเจ้า ผักคาวตอง
ผักคาวตองก็คือว่าเขามาจิ้มน้ำพริกกินกันนะครับอร่อยรู้แค่นั้น
ค่ะรู้แค่นี้เอง
<laughs> รู้แค่นั้นนะ
<laughs> แต่วันนี้จะพาคุณผู้ชมและคุณหมอนัทแล้วก็รวมถึงนกด้วยเนี่ยนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่มากกว่านี้ ประโยชน์ที่มากกว่านี้ค่ะ
อืม
เพราะว่ามีคุณหมอท่านหนึ่งนะคะเขาใช้เจ้าพลูคาวเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ครับ
เป็นสมุนไพรในการรักษาคนไข้มาแล้วที่คลินิกด้วย
ครับ
นะคะ เดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณหมอกันค่ะ ขอต้อนรับคุณหมอกำพลมลาพิมพ์แพทย์แผนไทยประยุกต์ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกคุณหมอสาม
ครับผม
ยังดูยังหนุ่มยังแน่นนะตัวพลูคาวเนี่ยนะครับที่เราจะพูดถึงหรือพลูคาวหรือเขาเรียกผักคาวตองถูกไหมฮะมันจะไปบำรุงธาตุอะไรฮะธาตุดินน้ำลมไฟยังไง
ครับผม ก็คือ บำรุงลมเป็นหลักก็คือเขาบอกว่าเผ็ดร้อนนะขับลม
ค่ะ
พอขับลมในที่นี้คือไม่ได้ขับลมให้ออกไปไงแต่ขับลมให้เคลื่อนไหวในร่างกายดีขึ้น
อ๋อ ครับ เวลาเขาพูดถึงผักคาวตองทางวิทยาศาสตร์นะครับรู้ไหมคุณนกเขาพูดถึงโรคอะไรเป็นอันดับแรก
โรคอะไรเป็นอันดับแรก
โรคนี้ดังด้วยแล้วก็เป็นทีนี้เครียดกันทั้งครอบครัวเลย
มะเร็งแล้วกันคุณ
มะเร็งใช่ไหมถูกครับ
โอ้ถูกอีก
โอ้โห มะเร็งครับผม
<laughs> ดีใจดีใจ
เห็นว่าผักเนี่ยภูคาวตองหรือพลูคาวเนี่ยมันรักษามะเร็งได้ จริงหรือไม่จริงครับคุณหมอครับ
ผมว่ามีส่วนช่วยหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือเหมือนว่าสารตัวนี้มันมีถ้าเป็นสารสำคัญระดับการวิจัยมันมีพวกสารฟลาโวนอยด์
ครับ ครับ
ค่ะ
มีหลายอย่างที่เป็นคล้ายๆกับว่า anti ลดการเจริญเติบโตของเชื้อแล้วการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเซลล์ที่ผิดปกติ
อืม ครับ
ก็คือมะเร็งเกิดจากเซลล์ที่ผิดปกติเจริญเติบโตเร็วผิดปกติแล้วจับตัวเป็นกลุ่มก้อนเป็นเนื้องอก
อืม ครับ
ค่ะ
หรือเป็นซีสต์ขึ้นมา
อืม
อย่างเงี้ยก็คือตอนนี้ปุ๊บมันทำให้มะเร็งแคบลงลดการเจริญเติบโตของเซลล์พวกเนี้ยถ้าคำว่าเป็นเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วยส่วนหนึ่งทำให้ร่างกาย
ค่ะ
อืม
ทำงานได้ดีขึ้นพอมีภูมิคุ้มกันปุ๊บก็มีแรงพอที่จะทำลายเชื้อ
ครับ
ส่วนที่เจริญเติบโตผิดปกติได้
อือหือ
อ๋อเขาเรียกว่าสร้างภูมิคุ้มกันเนอะ
ใช่ครับ
เรียกว่าเป็นธรรมชาติจัดการกับธรรมชาติเอง
เอง
อ๋ออันนี้คือมะเร็งนะครับคือเอาสรุปง่ายๆว่าคุณหมอบอกว่ามีส่วนช่วยแต่ไม่ถึงกับยิงตรงไป
ค่ะ
ยิงตรงไปเลยครับผมไม่ใช่ครับผม
ฆ่ามะเร็ง ไม่ใช่ใช่ไหมฮะไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมครับ
ก็คือเหมือนกับว่าธรรมชาติช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงพอร่างกายแข็ง
อืม
ค่ะ
แรงปุ๊บโอเคตัวนี้ก็จะสู้ได้แหละ
อยากให้คุณหมอสรุปนิดหนึ่งครับว่าจริงๆแล้วพลูคาวเนี่ยประเด็นของตัวของมันคืออะไรครับ
ประเด็นของพลูคาวจริงๆคือเป็นยาลดร้อน
ค่ะ
ครับ
ร้อนขืนก็คือถ้าเป็นยาคือกระจายเลือดลมได้เป็นยาบำรุงกำลังได้
อืม
ก็คือหมายถึงว่าบำรุงกำลังในที่นี้คือทำให้ร่างกายแข็งแรง
ครับ
อือหือ
ปกติคือคนโบราณเขาก็สั่งว่ากินพลูคาววันละ 2-3 ใบหรือกินผักแล้วไม่จะร่างกายแข็งแรงขึ้นมีอายุยืนยาวขึ้น
อืม ครับ
ค่ะ
ก็คือตัวนี้ก็เหมือนกันพอเรากินในปริมาณโดสที่แบบว่าทำให้ร่างกาย ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
ครับ
ก็คือกินเหมือนเป็นยาอายุวัฒนะได้เหมือนกัน
ค่ะ
ก็คือมันถึงเพิ่มการทำงานของร่างกายให้ดีขึ้น
อ๋อ ครับ
ก็คือหลักๆคือเป็นยาอายุวัฒนะแต่เราไปเข้ากับยาตัวอื่นเพื่อเร่งของ
อืม
อืม
ฤทธิ์ส่วนต่างๆของพลูคาวให้ออกมาเด่นขึ้น
ครับ
ค่ะค่ะ
อย่างนี้คือถ้าใช้คือบริโภคให้ได้
อืม ครับ
ก็คือกินได้คือกินก่อนอาหาร
อือหือ
มีก่อนอาหาร
เป็นยาต้มได้
ยาต้มก็ได้
ค่ะ
บางคนไม่ชอบอับเป็นยาเม็ดแต่ต้องกินนานหน่อยอะไรเงี้ย
อื
แล้วแต่
อืม
ม
การบริหารแล้วการวินิจฉัยยาของวินิจฉัยโรคของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูสมุฏฐานเป็นหลักเหมือนกันว่าคุณ
อืม
อืม
ผิดปกติที่ธาตุไหนกันแน่
ครับ
แล้วถ้าสมมติว่าเรากินไปนานๆระยะเวลาติดต่อกันจะมีผลอะไรกับร่างกายไหมคะ
ไม่มีครับผมเพราะว่าเราไม่ได้กินคาวตองเพียวๆ
อือหือ
เรากินคาวตองที่ผสมกับยาสมุนไพรตัวอื่นด้วย
ค่ะ
ครับ
ก็เหมือนว่ากินเป็นยา
อ่ะ
ถ้ามีอาการดีขึ้นปุ๊บเราก็หยุดแล้วหรือว่าจะกินเพื่อบำรุงเราก็กินในปริมาณที่น้อยลง
อืม ครับ
อ๋อก็ลดโดสลงมา
อืม
ลดโดสลงมาหน่อย
หน่อยนึงอืมแต่ก็
ครับผม
อย่างเงี้ย
ครับ
กินต่อเนื่องได้เรื่อยๆไม่มีปัญหา
ได้เรื่อยๆครับผมไม่มีปัญหาครับ
ดีกับร่างกายด้วยซ้ำ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
แบบที่คุณหมอบอกก็คือว่าจริงๆคำว่าพลูคาวมันไม่ใช่ยาวิเศษมันไม่ใช่ว่าผักวิเศษนะครับ
ค่ะ
คือต้องผสมกับอย่างอื่นด้วย
อ๋อ
นะครับแล้วก็ดูอาการด้วยนะไม่ใช่ว่าทุกอาการแก้ได้ด้วยพลูคาวไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
อืม
ครับผม
แต่ที่เราพูดถึงไปแล้วก็มีแบบกินแบบสดใช่ไหม
ครับผม
แบบแห้งแบบต้มเป็นน้ำนะยาน้ำยาแห้งนี้ก็มีนะครับแต่เดี๋ยวช่วงหน้าที่เราจะพูดกันต่อไปก็คือทำแบบสำเร็จรูปนะครับพลูคาวเอามาทำเป็นสินค้าทำเป็น
ใช่แล้ว
product ออกมา
ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะ แต่ว่าสำหรับช่วงนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอกำพลมลาพิมพ์แพทย์แผนไทยประยุกต์มากๆเลยค่ะ ที่มาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของพลูคาวหรือว่าคาวตองค่ะ ขอบคุณค่
เอาเลยครับผม
ขอบคุณครับคุณหมอ
ะ
ครับผม
ชีวิตดีมีความสุข ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น